กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพอย่างสูง ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ กระผมวันนี นนท์ศิริ ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ขออนุญาต กราบเรียนในข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงอว ซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านปลัดได้มาชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีประเด็นหลักๆอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันที่ทางกระทรวง มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการจัดทำฐานข้อมูลด้านแรงงาน ด้านอุปสงค์อุปทาน รวมไปถึงการผลิตแรงงาน การผลิตผู้สำเร็จการศึกษาในทุกรูปแบบ เพื่อให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับตลาดแรงงาน กับผมขออนุญาตกราบเรียนว่าในกระทรวงอวนั้นเป็นกระทรวงหน่วยงานกลางที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุน และการจัดการศึกษาเพื่อผลิตพัฒนากำลังคนของประเทศ ซึ่งก็จะมี หลักๆที่เกี่ยวข้องในฐานะที่เป็นหน่วยงานกลางนั้น ก็จะมีการจัดทำตัวประกาศปรัชญาอุดมศึกษาใหม่ และระบบอุดมศึกษาใหม่ในการสร้างบัณฑิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ ซึ่งเป็นทิศทางในการที่จะให้สถาบันอุดมศึกษานั้นนำไปขับเคลื่อนในการพัฒนากำลังคนของประเทศ รวมไปถึงการจัดทำกรอบนโยบายในด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในระยะ 5 ปี รวมไปถึงการจัดทำแผนด้านการพัฒนากำลังคนของประเทศ และในขณะเดียวกันขณะนี้ได้มีการออกกฎกระทรวงการจัดกลุ่มสถาบันศึกษาพ.ศ. 2564 ก็ได้มีการจัดกลุ่มสถาบันศึกษาเพื่อที่จะพัฒนาและขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับบริบทของสถาบันศึกษา ซึ่งขณะนี้มี 5 กลุ่มหลักๆด้วยกัน กลุ่มพัฒนาการวิจัยระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งขณะนี้ได้มีการประกาศมีจำนวน 16 สถาบันด้วยกัน และก็กลุ่มในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีและการส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม มีจำนวน 18 สถาบัน กลุ่มที่ 3 เป็นกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและชุมชนอื่น ซึ่งก็เป็นกลุ่มส่วนใหญ่มีทั้งหมด 41 แห่งด้วยกัน แล้วก็กลุ่มที่ 4 นั้นเป็นกลุ่มพัฒนาปัญญาและคุณธรรมด้านหลักศาสนา ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการที่จะ ประเมินเพื่อที่จะเข้าในกลุ่มนี้มี 2 สถาบันด้วยกัน แล้วก็กลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มผลิตและพัฒนาบุคลากรวิชาชีพและสาขาจำเพาะ ก็มีทั้งหมด 7 สถาบันนะครับ ในส่วนที่ทางกระทรวงเองได้ดำเนินการที่สอดคล้องกับประเด็นคำถามที่ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้นำเรียนถามเมื่อสักครู่ใน 2 ประเด็นนั้นเรื่องของฐานข้อมูล ในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงได้ร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระเจ้าคุณนางลาดกระบัง ได้ดำเนินการจัดทำและพัฒนาระบบฐานข้อมูลในการวิเคราะห์ข้อมูลด้าน Skill Mapping นะครับ โดยมีการนำร่องในจำนวน 3 สายงานด้วยกัน ได้แก่สายงานเกษตรกรที่เป็น Smart Farmers กับสายงาน Smart SME ซึ่งก็เน้นในเรื่องของทักษะด้าน Digital Marketing นะครับ แล้วก็มีการพัฒนาเรื่องของ วิเคราะห์เรื่องสายงานด้านการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่นะครับซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นทิศทางให้สถาบันอุดมศึกษานั้นไปพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานนะครับ ประเด็นที่ 2 ในส่วนของกระทรวงที่มีการดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุนให้สถาบันอุดมศึกษาร่วมกับสถานประกอบการในการจัดทำสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน หรือที่หลายท่านคงจะได้ยินคำว่า SIWIS นะครับก็ภายใต้แพลตฟอร์มที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะ matching ความต้องการของตลาดแรงงานกับสถาบันอุดมศึกษา ในการที่จะออกแบบหลักสูตร ในการพัฒนากำลังคนของประเทศ matching ความต้องการระหว่าง demand กับ supply เพื่อให้สามารถตอบโจทย์ในการพัฒนากำลังคนของสถานประกอบการ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีการพัฒนาซึ่งขณะนี้ก็มีสถาบันอุดมศึกษาได้เข้าร่วมโครงการจำนวน 92 แห่งด้วยกันนะครับจำนวน 2,332 หลักสูตรนะครับแล้วก็มีนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการในหลักสูตรอย่างนี้นะครับจำนวน 79,756 คน แล้วก็มีสถาบันที่เป็นสถานประกอบการได้ร่วมในการจัดการศึกษาในลักษณะหลักสูตรของ SIWI นะครับก็จำนวน 19,871 แห่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยในการขับเคลื่อนในเรื่องการพัฒนากำลังคนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องนี้ทางกระทรวงอวเองได้มีการพัฒนาระบบฐานข้อมูลที่เรียกว่า SIWI นะครับ โดยมีการเป็นฐานข้อมูลกลางในการที่จะรวบรวม และจัดเก็บผลการดำเนินงานด้าน SIWI โดยมีข้อมูลหลักสูตรของ SIWI ในของสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับข้อมูลตำแหน่งงาน และรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการรับสมัครงานนะครับ ก็จะเป็นตัวกลางอย่างหนึ่งที่จะให้สถานประกอบการสามารถเข้าไปดูว่าหลักสูตรไหนที่เป็นหลักสูตร SIWI แล้วก็จะสามารถในการที่จะรับสมัครงานผ่านระบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาระบบฐานข้อมูล SIWI นะครับ ประเด็นต่อมาตอบข้อประเด็นคำถามในเรื่องของการผลิตแรงงาน และการผลิตผู้สำเร็จการศึกษา ซึ่งขณะนี้กระทรวงอวเองได้มีการจัดทำโครงการที่เรียกว่าบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ซึ่งก็จะเป็นการปรับเรื่องของการเรียนเปลี่ยนการสอนของสถาบันอุดมศึกษาพัฒนาระบบในการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของประเทศนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีสถาบันที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 36 แห่งนะครับ แล้วก็มีหลักสูตรที่เข้าร่วมโครงการในหลักสูตรระดับปริญญาเนี่ยจำนวน 91 หลักสูตร แล้วมีหลักสูตรที่เป็น non degree อยู่ประมาณ 224 หลักสูตร จากจำนวน 35 แห่งด้วยกัน ก็มีผู้เข้าเรียนจำนวน 20,000 กว่าคนนะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรของสถาบันศึกษาให้ตอบโจทย์ในการพัฒนากำลังคนของประเทศนะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนในส่วนของกระทรวงอวนั้นก็มีการดำเนินการและตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ก็ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลชี้แจงเพียงต้นเท่านี้ก่อนครับท่านประธานครับ